สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีตอนเที่ยงบ่ายๆ นะคะ จ้า มื้อนี้หนึ่งสิเบิ่ง นี่หนึ่งว่าหยังมื้อนี้ นี่ค่ะ นี่หนึ่งมาตัดลำมันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิกู้มันจ้า เพิ่นก็เลยให้มาตัดลำไปแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ตัดได้หลายเติบแล้ว พักเที่ยงแล้วค่ะ กินข้าวแล้วก็เลยลงมาอีกรอบสอง 3 ไร่นี่แหละจ้า ตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ตัดมาเอาลำไว้แน่ นิดๆ น้อยๆ ค่ะ บ่เวลาดอกจ้า เพราะว่า <coughs> เพื่อฝนบ่ตกง่ายเนาะพี่น้อง มันก็สิตายถิ่มซื่อ ก็เอาเพื่อว่าถ้าฝนตกมาเร็วก็สิได้ปลูกเลยนะจ้ะ เอาไว้นิดๆ น้อยๆ นี่ค่ะ 3 ไร่ ค่ะ ไปเบิ่งกันจ้า จ้า พันธุ์จะแอนจ้าพี่น้อง ไผอยากได้ก็มาเอาเด้อค่ะเด้อ กำลังตัดค่ะ แดดแดดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นคือว่ามันสิหนาวอีก มันคือบ่เห็นหนาว ร้อนอย่างเดียวเลย แดดเปรี้ยงๆ เวลาบ่ายโมงกว่าๆ เอ้ย ฝั่งนี้เป็นจะแอน ฝั่งนี้สิเป็นเกษตรศาสตร์ อันที่เหลือฝั่งนี้น้อยหนึ่ง มื้ออื่นป้ามันสิมาตัดเอาลำค่ะ นี่หนึ่งก็เอาส่ำนี้ละมื้อนี้ ไว้บ่หลายดอก เอาไว้น้อยเดียว เอาไว้เพื่อสกาฝนตกมา ก็สิได้ปลูกเลย เพราะว่าพื้นเทิงบ่ทันได้ปลูก ลงนำคู่มื้อ ราคามันน่ะพี่น้องเอ้ย แล่นนำบ่ทันดอกเด้อ จาก 2 บาทกว่า 2 บาทนิดนึงสิได้บ่นี่ ลงมื้อละ 5 ตังค์ 10 ตังค์ แล้วมันจั่งใดดอกว่าเอาเฮาได้บุ พ่อค้าก็ได้ นี่ มื้ออื่นสิกู้ตัว ไปมาตัดซอย
ตัดลำมันเด้อพี่น้องเอ้ย
นะ
ลำมัน
มาเอา ไปใดก็มาเอา
แม่น
แต่แอนอย่างดี
เอาเลย หลายโพดลำมัน
งามๆ ต้นใหญ่ดี มันเป็นหัวบ่เนาะ
ว่างดีเด้อบัดนี้ เอาหม่องนี้ขนาดเพิ่นเกินมันงามเนี่ย เดี๋ยวแอน
เอามื้อนี้ป้ากู้ของป้าอยู่ฝั่งพู้น กู้ไปสี่มื้อห้ามื้อแล้ว บ่ทันแล้วอยู่ มื้อนี้สิแล้วบ่บุนี่ แล้วของป้าแล้วก็สิมาต่อของยายหนึ่งเลยล่ะเนาะ บัดนี้เนาะ มื้ออื่นสิได้กู้บ่เนาะ น้อยเนาะ ย้านบ่คือเนาะ ฮือ พุ้นละ บางซ่องก็ลงอีก ได้บ่บุ 2 บาท ย้านได้บาท 80 อยู่
จะมึงกู้ว่าบาท 80 มึงกู้
เอ้ย ตัดไปแล้วก็ต้องกู้แล้วเนาะ อีตัด เฮาตัดแล้วมันสิเหลือไว้ติ แม่นบ่
มันสิเป็นหยังบ่พอเดือนแม่ มันเป็นราคานี่เดียว
โอ้ งึดหลาย เอา มื้อนี้บ่ได้เอาขากล้องมานำ เป็นหยังดอก รีวิว รีวิวส่ำนี้ล่ะ เอา จ้า หลังจากยายหนึ่งตัดลำแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ยายหนึ่งกู้ได้บัดนี้ นี่กู้แล้วค่ะ กู้แล้วนะคะ รถไถรถนี่เด้อ แต่มันดก แต่มันดก หัวดก อันนี้มันพันธุ์ อันนี้มันเกษตรศาสตร์เนาะ อันนี้เกษตรศาสตร์ซาน นี่ค่ะ ดกดีอยู่ นี่ เขาเจ้าดึงกองไว้ กองไว้ มื้ออื่นสิมาตัด นี่นะคะ หัวบ่ค่อยใหญ่แต่ดกดก แต่ละกอนี่ก็ แต่ละเงานี่ก็ นี่อุ้มปุ้มอิมปิม โอ้นกับพี่น้อง เพิ่นไถขึ้นมาแล้วก็ดึงกองกองไว้ มื้ออื่นก็สิตัด ใส่รถแก่ ตัว เออ หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดว่ะ เนาะเจ้าเนาะ นะคะ ดึง ก็ดึง ตั้งไว้ เพิ่นก็ตัด มื้อนี้มันค่ำตัดบ่ทัน เพิ่นมาไถค่ำ มาไถช่วงบ่ายๆ เกษตรศาสตร์ บ่ใหญ่ว่ะ แต่หัวดก เกิดคุกกอ ปีนี้ส่ำนี้ ปีหน้าเอาใหม่กว่านี้ เอาใหญ่กว่านี้ ปรุงดีๆ บัดนี้ นี่ผู้ดึง นี่ผู้ดึง มีคนงาน จ้างมาหลายบาทอยู่นี่ จิ๊บ มื้อนี้มีคนงานสามคน มื้ออื่นจะสิครบทีม ว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้ลุงลาวมาไถให้ช่วงบ่าย โอ้ย หนักหนัว ค่ะ ไถเสร็จแล้ว ดึง ฝั่งนี้สิเป็นเกษตรศาสตร์ ฝั่งนั้นสิเป็นใจแอน แบ่งปลูกเบิ่งว่าพันธุ์ใดมันสิเป็นหัวดี แต่ก็เป็นดีคู่พันธุ์ทั้งสองพันธุ์แหละ แต่ว่ามันหังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ดกอยู่แต่ว่าหังบ่ใหญ่ว่ะ นี่ใจแอนนี่ สู้ผืนเทิงบ่ได้ ผืนเทิงเทิงใหญ่เทิงยาว ปรุงดินใหม่แล้วนี่ เป็นกอง เป็นกองไป มื้ออื่นเช้ามันก็มาตัด แล้วก็ขึ้นรถ นี่ค่ะ ลุงลาวมาไถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไถ พอดีลาวเฮ็ดผืนหนึ่งของหลานนั่นแหละ ลาวเลยมาเฮ็ดให้ กะแล้วบ่าย 2 เราเลยพากันมาดึงไว้ เป็นกองเป็นกองไว้ นี่ค่ะ แล้วพี่น้องเนาะ ฝั่งนั้นสิเป็นเกษตรศาสตร์ นี่แหละจ้า มันทำไมก็3 ไร่เด้อ 3 ไร่มื้อนี้ปีนี้มันสิได้จักตัน เออ ค่ะ พี่น้องหัวมัน นิดหนึ่ง แต่ละเงาแต่ละเงา มันก็ ขาด รถไถ ทำขาด จ้าเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งรถมันสิมาแก่ จะได้กี่ตัน เราเบิ่งมื้ออื่นนะคะเนาะ หลังจากยายหนึ่งตัดลำแล้วนะพี่น้องเอ้ย ตัดลำแล้วเมื่อวานนี้มา ไถแล้วก็มาดึงขึ้นกองไว้ มื้อนี้ก็เลยมาตัดหัว นี่จ้า หัวใหญ่บ่พี่น้อง
นี่แต่หัวใหญ่ๆ3
นี่ค่ะ
ไร่สาม ถึงไร่ละหมื่น
<laughs>
ไร่ละหมื่นกว่า
เออ
ไร่ละหมื่นกว่า
แม่งกองมันดูจ้านี่แต่ละกอง
3 ไร่ก็ได้ 30,000กว่า
กองใหญ่ ใหญ่ ไปแล้วรถหนึ่ง รถนี้สิได้พอเครื่องกระบะบ่ จ้า นี่ รถที่สอง อันนี้มันใช่รถยกนี่ค่ะนี่รถยกเป็น ตะกี้เพิ่นเฮ็ดเป็นอันเพิ่น
พูดเหรอผมหาสาวนี่โอ้ยหวานหมูเลยกัน
ตะกี้ เพิ่นใส่เข่งแล้วพี่น้องใส่เข่งแล้วก็แบกขึ้นทั้งรถเลยจ้าบัดนี้เพิ่นเซาเฮ็ดแล้ว สมัยใหม่นะพี่น้องเนาะนี่ยกกระบะค่ะ เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ยกใส่กระบะแล้วก็ เอามาเทใส่รถ นี่แบบนี้ คนงาน จะไม่ป่า มาซอย ใส่รถยกเด้อพี่น้องเลยพวกนี้ ทันสมัยกระดอก3 ไร่
หน้าก็ไปให้พวกกองใหญ่ๆนี่ไหมผมไหม
ได้ซ้ำนี้ก็เอาละนะพี่น้อง
กองใหญ่ๆอ่ะ
เออเดี๋ยว
นี่ก็แต่กองใหญ่ๆตัดไปแล้วของพวกกิน มัน
มึงเรายก
คนน้ำมันตายปะ เยอะ
ใช้รถยก ไม่ต้องใช้เข่งแบกเหมือนสมัยก่อนเด้อ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ้านกุดขอนแก่น ของพี่น้องยายหนึ่งนี่ล่ะ นี่ค่ะ ราคาเป็นกันเองคุยกันได้ สบายพี่น้องสบาย บ่ต้องแบกต้องหามยาก นี่ ยกแบบนี้ค่ะ นี่ นั่น ตัดใส่ถุงปุ๋ยห่อแล้วก็ยกใส่กระบะ เทใส่รถหกล้อ สบายคัก ปิ๊บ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 
มีของมัน
จ้า ไปท้ายของมันบ่ไปไกลดอก นี่แหละ นี่ของมันพญารัต
กองใหญ่
กองบักใหญ่หนึ่ง
กองละตันเนาะ
นี่มีแต่แม่ป้าเด้มาซอย แม่ป้าสองแม่ป้า เอาละเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า กะขอบคุณนะคะเด้อสำหรับการติดตาม เป็นกำลังใจให้เป็นหนึ่งด้วยนะคะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
จ้า ค่ะ ยังอีกผืนเทิงจะสิเป็นจั่งใดเนาะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตาม
แต่อย่าหัวเถอะเนี่ย เอา
สวัสดีค่ะ